โดรนเนี่ยมันจะเป็นปัญหาปวดหัวของทางการทหารในหลายๆประเทศต่อจากนี้นะเพราะว่าอันที่หนึ่งราคาถูกนะเมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธอันที่สองเนี่ยศักยภาพของมันเนี่ยร้ายแรงขึ้นทุกวันนะโดรนที่เราเห็นในภาพจำของเราเนี่ยก็จะเป็นโดรนถ่ายภาพโดรนอะไรแต่ว่าโดรนในสงครามไม่ใช่แบบนั้นเลยอันที่หนึ่งขนาดมันใหญ่มากอันที่สองเนี่ยมันบังคับด้วย เอ ไอ นะ Artificial Intelligence สามารถที่จะบังคับทิศทางได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีน้ำหนักมากทำให้ payload หรือว่าความสามารถในการ carry หรือเอาระเบิดไปหลายกิโลกรัมในบางรุ่นเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับ ขีปนาวุธแบบแบบแบบ อานุภาพรุนแรงอันหนึ่งอะเพียงแต่ว่าราคามันถูกกว่ามากแล้ว มันก็ กลายมาเป็นปัญหาใหญ่นะเป็นปัญหาใหญ่คือต่อจากเนี้ยถ้ามีสงครามที่ไหนเนี่ยแล้วมีการใช้โดรนเนี่ยจะเป็นปัญหาปวดหัวเพราะว่าพอส่งเข้ามาเป็นฝูงๆเนี่ยสิ่งที่คนถูกโจมตีจะต้องทำก็คือการสอยสกัดโดรนซึ่งทำได้ยังไงบ้างนะที่ผ่านมาก็คือใช้อย่างยูเครนตอนแรกๆก็ใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วมันก็ไม่คุ้มเพราะว่าขีปนาวุธจากไอ้พวก system พวกเนี้ยมันมันแพงมากไปสอยโดรนราคาไม่กี่หมื่นเนี่ยมันไม่คุ้ม หลังจากนั้นยูเครนก็ใช้วิธีเอาเอาเครื่องบินขึ้นไปแล้วก็ไปสอยโดรนนะยิงปืนสอยลงมาซึ่งมันก็ไม่ทันเพราะว่าอย่างกรณียูเครนเนี่ยบางทีส่งมา เจ็ดร้อยแปดร้อย ลำ เครื่องบินมันไม่พอจะขึ้นไป เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยยูเครนก็เลย invent นะหรือว่า มี การทำนวัตกรรมขึ้นมา ซึ่งน่าสนใจมากนะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเซเลนสกี้พูดตรงนี้คือเป็นการให้สัมภาษณ์กับส, สถานีโทรทัศน์ Sky News ของสหราชอาณาจักรเซเลนสกี้บอกอย่างนี้บอกว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย โปแลนด์เนี่ยไม่น่าจะดูแลน่านฟ้าตัวเองได้เพราะว่า จากที่เห็นคือวันที่สิบกันยายนเนี่ยโดรนของรัสเซียเข้ามาประมาณยี่สิบลำ แต่สอยตกไป สี่ลำแปลว่าอะไร สัดส่วนการถูกสอยตกแล้วส่งเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ขึ้นไปมีโดรนสิบเก้าลำยี่สิบลำสอยตกแค่สี่ลำแล้วอยู่เซเลนสกี้บอกว่าของตัวเองเนี่ยโดรนบางที เจ็ดร้อยแปดร้อย ลำนะมีอยู่คืนที่เยอะๆเนี่ยแปดร้อยสิบลำยูเครนกำจัดได้เจ็ดร้อยลำคำถามก็คือยูเครนใช้เครื่องมืออะไรในการดักโดรน อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าต่อจากนี้เวลามีความขัดแย้งทางอาวุธแล้วมีการใช้โดรนเนี่ย เราจะต้องคิดว่าเออเราจะทำยังไงถ้ามันมาเยอะๆอ่ะแถวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยชาวบ้านศรีสะเกษบ่นว่าเอ๊ะโดรนเนี่ยมันมาบินบินแล้วเราก็ไม่สบายใจมันโดรนอะไรว่ามันโดรนฉีดยาฆ่าวัชพืชหรือว่าโดรนสอดแนมหรือว่าโดรนมีระเบิดชาวบ้านไม่รู้นะเพราะฉะนั้นการรับมือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะนั้นประเด็นนี้ก็เลยน่าสนใจที่เซเลนสกี้บอกว่าโปแลนด์ ยิงโดรนตกแค่สี่จากเข้ามาสิบเก้าแต่ของยูเครนเข้ามาแปดร้อยสิบฉันยิงตกเจ็ดร้อยเขาใช้อะไรนะ ใช้ในสิ่งที่โปแลนด์กำลังต้องเรียนรู้จากยูเครน โดย ก่อนจะไปดูเขาใช้อะไรเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานว่านายกรัฐมนตรีโปแลนด์โดนัลด์ทัสนะคะสั่งการให้ทหารโปแลนด์เข้ารับการฝึกรับมือจากการโจมตีด้วยโดรนจากกองทัพยูเครนโดยโปแลนด์จะจัดการฝึกอบรมร่วมต่อต้านโดรนกับผู้เชี่ยวชาญจากยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมโปแลนด์ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะบอกว่าขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองประเทศกำลังหารือกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับความร่วมมือทั้งในเรื่องของการทำโดรนเพื่อการสงครามและระบบต่อต้านการรุกด้วยโดรนนะ พาไปดูนิดหนึ่งยูเครนเขาต่อต้านโดรนยังไง ปัจจุบันต้องบอกว่าสามปีที่ผ่านมาสะสมประสบการณ์ไว้เยอะนี่คือประสบการณ์จริงแล้วก็เอามาเอ่อเรียกว่า adapt นะปรับตัว คือ ขีปนาวุธ และการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของยูเครนเนี่ยน่าสนใจมากนะมันไปเร็วมากเพราะว่าเขามีประสบการณ์รบจากสนามจริง ลองใช้ไม่ได้ผลทำใหม่นะแล้วตอนนี้มีเครื่องปริ้น สาม ดี เนี่ยคือแบบทำโดรนเนี่ยไม่ยากเลยมินาเคยไปดูนะในห้องไอ้พวก เขาเรียกห้องใต้ดินเนี่ยผลิตโดรนกันแบบแบบเป็นว่าเล่นเลยคือ prototype ต้นแบบออกมาส่งไปสนามรบได้ผลยังไงไม่ได้ผลยังไงกลับมาปรับนะเพราะฉะนั้นเขาเลยมี intensive knowledge มากนะปัจจุบันยูโรเอ่อยูเครนเนี่ยมีระบบป้องกันโดรนพูดนิดนึงคือนอกเหนือจากการสร้างโดรนเพื่อโจมตีศัตรูแล้วเนี่ยยูเครนยังสร้างระบบรับมือกับการถูกโจมตีด้วยโดรนด้วยนะที่เรียกว่าระบบป้องกันโดรน ในช่วงแรกของสงครามยูเครนไม่มีตรงนี้ แล้วก็โดรนที่ผลิตได้หรือที่มีเนี่ย ยูเครนใช้เพื่อโจมตีหน่วยยานเกราะขนาดใหญ่ แต่พอเวลาผ่านไปปรากฏว่า มันพัฒนา โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่รับมือกับโดรนนะ หนึ่งใน อุปกรณ์ที่มีการพูดถึงเยอะก็คือโฮโรช็อค โฮโรช็อคคืออะไร โฮโรช็อคเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของยูเครนเป็นกระสุนปืนไรเฟิลขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรตามมาตรฐานนาโตออกแบบมาเพื่อแยกกระสุนกลางอากาศออกเป็นห้านัดแบบเคลื่อนที่เร็ว เพราะฉะนั้นถ้ามีกระสุนโฮโรช็อคแล้วยิงไปที่โดรนเนี่ย กระสุนมันจะแตกออกเป็นเหมือนลูกซอง ทำให้การโจมตีโดรนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพ คือถ้ายิงกระสุนธรรมดาเนี่ยพอมันไม่แตกเนี่ย โดรนมันอาจจะไม่หยุด แต่พอยิงไปแล้วมันแตกมาเนี่ยโดรนก็ร่วง แล้วระยะการยิงเนี่ยประมาณห้าสิบเมตร ซึ่งนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นกระสุนไฮบริดนะผสมผสานระยะยิงของไรเฟิลเข้ากับระยะยิงของปืนลูกซอง ช่วยให้ทหารสามารถสร้างตาข่ายป้องกันทางอากาศเพื่อโจมตีโดรนที่เคลื่อนที่เร็วได้ ก็แปลว่าทหารก็ถือปืนแล้วก็เอากระสุนเนี่ยไอไอไอโฮโรช็อคเนี่ยแล้วโดรนมาก็ยิงเข้าไปนะมันก็กลายเป็นตาข่ายกั้นโดรนได้ กระสุนนี้พัฒนาโดยหน่วยนวัตกรรมการป้องกันประเทศ Brave หนึ่ง ของยูเครนทำให้ทหารยูเครนสามารถทำสองภารกิจก็คือการสู้รบกับทหารรัสเซียและกำจัดโดรนได้ในเวลาเดียวกันโดยไม่ต้องพกปืนสองกระบอกในสนามรบ โดยทหารสามารถสลับแมกกาซีนของปืนไรเฟิล หลักได้แบบง่ายๆเพื่อเปลี่ยนโหมดการป้องกัน โดรนแล้วก็การเข้าปะทะข้าศึกในเวลาไม่กี่วินาที นะคือปืนหนึ่งกระบอกเนี่ยทำหน้าที่สองอย่างก็คือเอาเป็นใส่กระสุนต่อต้านโดรนแล้วก็เป็นกระสุนสำหรับยิงศัตรูได้ด้วยด้วยการเปลี่ยนแมกกาซีนซึ่งทำได้ไม่ยาก ซึ่งผู้ผลิตก็คือ Brave One เนี่ยระบุว่ากระสุน ที่ชื่อ Horoshock เนี่ยสามารถใช้งานได้กับปืนไรเฟิล ห้าจุดห้าหก ของนาโต้ทุกรุ่น หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกชาติในยุโรปสามารถใช้ได้ มันเป็นมาตรฐานนาโต้นะคือเวลาเราพูดมาตรฐานของอาวุธเนี่ยบางทีอาวุธที่ผลิตในยุคสหภาพโซเวียตเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานนาโต้เอาปืนใหญ่ที่รัสเซียที่ยูเครนใช้ยุค ช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่รับมือกับรัสเซียเนี่ย นาโต้ส่งกระสุนมาใส่ไม่ได้นะคนละคนละคนละแบบนะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยเห็นว่าช่วงหลังๆเวลายูเครนเขาพัฒนาอาวุธเนี่ยมาให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะจะได้ adapt กันได้ อันนี้คืออันที่หนึ่ง โฮโรช็อค ตอนนี้ยูเครน ส่งกระสุนโฮโรช็อคให้กับทหารแนวหน้าเกือบ ทุกแนวแล้วสามารถตอบโต้ได้ทันทีสกัดโดรนนะ แล้วก็ ตัวที่สองที่เป็นตัวรับมือกับการโจมตีด้วยโดรนก็คือตาข่ายป้องกันโดรน ยูเครนก็คิดเองนะ มันคืออะไร ตาข่ายป้องกันโดรนเป็นระบบป้องกันแบบชั่วคราว เปลี่ยนเส้นทางลำเลียงและโลจิสติกให้กลายเป็นอุโมงค์เพื่อป้องกันขบวนรถและขบวนทหารจากโดรน ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เครื่องยิงตาข่ายสกัดโดรน ก็คือยิงกระสุนออกมาแล้วมันก็มีตาข่ายแล้วก็ไปจับโดรนนะเหมือนเราเหวี่ยงแห ใครเกิดบ้านนอกจะรู้ว่าเวลาไปหาปลาเนี่ยมันจะมีแหเหวี่ยงฟุบลงไปนะ ทหารยูเครนบอกว่าตาข่ายเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการยิงโดรน ภายในระยะเวลาห้าสัปดาห์เนี่ยทหารรายหนึ่งเขาบอกว่าเครื่องยิงตาข่ายสกัดโดรนไปเกือบร้อยลำเป็นวิธีต้นทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูงนะ ยังไม่หมดนะมีอีกตัวที่สามที่เป็นระบบต่อต้านโดรนของยูเครนชื่อว่าระบบต่อต้านโดรนเวเรส ตัวนี้เพิ่งจะพัฒนาเสร็จเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาโดยบริษัท ยู เค อาร์ Spec Consulting น่าจะร่วมการผลิตระหว่างสหราชอาณาจักรกับยูเครนนะ ตัวนี้เป็นตัวรบกวน เอ่อ ไอไอ โดรนเวเรสเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่โดรนเวเรสฉันงงเวเรสหรือระบบต่อต้านโดรนที่ชื่อเวเรสเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือน กับ เอ่อเขาเรียกอะไร สถานีรบกวนอิเล็กทรอนิกส์แบบกำหนดทิศทาง มุ่งเป้าไปที่โดรนเชิงพาณิชย์ที่วัตถุที่บรรทุกวัตถุระเบิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดรนมาวิกและอูเทลซึ่งเป็นสองรุ่นที่รัสเซียใช้นะ ระบบต่อต้านโดรนเวเรสสองของยูเครนมันจะช่วยรบกวนภารกิจโดรนของรัสเซียในระยะทางตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร แบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้ หกสิบ นาทีตอนนี้ประจำการอยู่ที่โปครอฟแล้วก็แคว้นซาโปริเซีย คือพูดง่ายๆคือ มันเหมือนสถานีปั่นป่วนน่ะ เอาไปตั้งไว้ที่ไหนแล้วก็ส่งกระแสออกไปแล้วมันจะทำให้ไปรบกวนการเดินทางของโดรนโดรนมันก็บิดเบี้ยวเพี้ยนไปตกมั่งก็มีนะฮะ เวเรสสองทำงานบนย่านความถี่ห้าย่านครอบคลุมระบบนำทางวิทยุดาวเทียม จี พี เอส กาลิเลโอ โกนัส และเปยโตซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติการโดรนนะระบบมันจะบล็อกช่องควบคุมและ feed วิดีโอบนความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็น ความถี่ที่โดรนเชิงพาณิชย์ชอบใช้กัน แต่ปัญหาก็คือระบบนี้ยังมีช่องว่างคือมันยังไม่สามารถรับมือกับโดรนที่ชื่อว่า First Person View ได้ก็คือ เอฟ พี วี ซึ่งใช้กันเยอะมากในสงครามยูเครนขณะนี้เพราะว่าไอ้ตัว เอฟ พี วี เนี่ยมันทำงานด้วยความถี่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะฮะ ซึ่งตอนนี้ทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนต่างพัฒนาโดรนและระบบต่อต้านโดรนอย่างต่อเนื่องและ คือพยายามตามกันให้ทันพอยูเครนทำรัสเซียก็ catch up ยูเครนก็ต้องกลับมา catch up คือ พัฒนาไปพัฒนามาแล้วสองชาติเป็นสองชาติที่ได้เปรียบคนอื่นเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์รบจริง มีมีสนามลองนะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคนที่มีระบบโดรนที่ ล้ำหน้ารวมถึงระบบต่อต้านโดรนที่ล้ำหน้าเนี่ยก็จะเป็นสองชาตินี้เท่านั้นนะ พูดง่ายๆก็คือว่า ในโลกยุคใหม่นะสงครามในศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ยที่เน้นการใช้โดรนแล้วก็พวกออโตเมตก็คือพวก อะไรที่มันเป็นความอัตโนมัติเนี่ย พูดง่ายๆก็คือในโลกเนี่ยมีแค่รัสเซียกับยูเครนที่ได้เผชิญกับสงครามยุคใหม่ที่ใช้โดรนแบบเต็มรูปแบบนะฮะ เพราะฉะนั้น นักวิเคราะห์หลายคนในยุโรปพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโปแลนด์อยู่ต้องไปเรียนรู้จากยูเครนมันก็เลยเป็นที่มาของการตั้งความร่วมมือทางด้านกลาโหมระหว่างยูเครนและโดรนเอ่อยูเครนแล้วก็โปแลนด์เพื่อ ทำ หน้าที่ในการ train การสอนกัน ในการรับมือกับภัยคุกคามจากโดรนโดยเฉพาะนะฮะ อันนี้ก็คือ เอ่อเรื่องของโปแลนด์ซึ่งโปแลนด์เนี่ย ถามว่า เขา เขาทำไมไม่พร้อมจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่พร้อมนะโปแลนด์เนี่ยเป็นชาติที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบเครื่องมากที่สุดแห่งหนึ่งของนาโต้นะฮะมีทุกอย่างซื้อเยอะมาก แต่ว่าพวกนั้นมันแพง อย่างที่เวลาเล่าให้ฟังถ้าจะใช้แพทริออตสกัดโดรนเนี่ยลูกหนึ่ง สามสี่ ล้านเนี่ยแล้วโดรน สามหมื่น เนี่ยมันแลกกันไม่ไหวหรอกในระยะยาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมาถึงไอ้เทคโนโลยีพวกนี้โปแลนด์ต้องเรียนรู้จากยูเครนถึงแม้ว่าตัวเองจะมีแพทริออตมี เอฟ สาม F ทุกๆ F ก็ตามนะคะยกเว้น F อันนั้น เออนั่นแหละเพราะฉะนั้น อันนี้คือความคืบหน้าที่น่าสนใจนะโปแลนด์และชาติสมาชิกนาโต้รวมถึงสหรัฐด้วยต้องเรียนรู้ระบบป้องกันโดรนและการขจัดโดรนจากยูเครนนะเพราะว่าตอนนี้มีเพียงยูเครนที่รู้วิธีรู้วิธีนี้น่าจะดีที่สุด ซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนได้ระบุนะคะบอกว่า ถ้าเกิดไม่ใช้นวัตกรรม เหมือนที่ยูเครนกำลังพยายามคิดค้น ไม่มีประเทศไหนในโลกที่มีอาวุธเพียงพอที่จะสกัดโดรน ที่มีอยู่บนโลกนี้ได้ เพราะโดรนมันผลิตได้เร็ว นะฮะ ต่อให้คุณมีแพทริออตร้อยระบบเนี่ย ก็รับมือกับฝูงโดรนไม่ได้เพราะมันจะเข้ามาแบบเป็น เป็นเหมือนแบบปลาสร้อยปลาซิวแล้วก็ยูจะไม่สามารถจัดการกับมันได้เลยเพราะฉะนั้นเซเลนสกี้บอกว่าจะต้อง มีนวัตกรรมใหม่ในการรับมือ นะฮะ ความ หลากหลายต้องมากอย่างเช่นต้องมีระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน ต้องมีเครื่องบินขับไล่ต้องมีโดรนป้องกันภัยต้องมีเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนเครื่องบินใบพัดเนี่ยต้องประกอบองค์รวมนะ combine ทุกอย่างเพื่อรับมือกับการถูกโจมตีจากโดรนนะแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ยูเครนทำก็คือการเดินหน้าพัฒนาระบบป้องกันโดรนใหม่ๆออกมาโดยได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรในยุโรปอย่างเช่นสหราชอาณาจักรนะคะเพิ่งจะเปิดตัวโครงการริเริ่มใหม่ที่จะให้ยูเครนผลิตโดรนสกัดกั้นจำนวนมากโดยอาศัยเทคโนโลยีที่มีอยู่ของยูเครนนะ นักวิเคราะห์ชี้ว่า ในไม่ช้าระบบป้องกันโดรนของยูเครนจะกลายเป็นอาวุธมาตรฐานของนาโต้ เพราะว่าลำพังนาโต้เองไม่น่าจะสามารถพัฒนาสิ่งนี้ให้ก้าวทันฝั่งรัสเซียได้ เนื่องจากตัวเองไม่มีประสบการณ์รบในสนามจริง นะฮะ เพราะฉะนั้นเซเลนสกี้บอกว่า บทเรียนจากการที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กันยายนก็คือโปแลนด์สอยโดรนสี่ลำจากสิบเก้าลำตกด้วยเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า บทเรียนคือว่า อย่าคิดแค่จัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศ นะ แต่ต้องมีระบบอื่นๆด้วยแล้วก็บอกว่ามีประเด็นอันหนึ่งที่น่าสนใจจากเซเลนสกี้เซเลนสกี้บอกว่าที่รัสเซียโจมตีโปแลนด์เนี่ยเพื่อสร้างความหวาดกลัว ห้ามไม่ให้โปแลนด์ส่งความช่วยเหลือทางอาวุธให้กับยูเครนนะ